เรื่องนี้เป็นเรื่องสมการวงรีนะคะที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ค่ะนักเรียนบางคนอาจจะสงสัยว่าสมการวงรีเนี่ยมันมาจากไหนนะคะนักเรียนก็ต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าวงรีในที่นี้หมายถึงว่ามันพูดถึงเซตของจุดทุกจุดที่อยู่ในระนาบใช่ไหมที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับจุดคงที่จุดคงที่สองจุด นะคะจุดคงที่สองจุดในที่นี้ หมายถึงจุดโฟกัสนั่นเองนะคะจุดคงที่สองจุดแล้วก็จะต้องมีคล้ายๆว่าจะกำเนิดได้เนี่ยจะใช้ระยะตรงนี้คือการใช้ดินสอหรือปากกาในการลากวงกลมขึ้นมานะคะถ้านักเรียนดูตั้งแต่แรกก็จะเป็นแบบนี้นะคะในการหาวงรี เพราะนั้นจุดใดๆที่อยู่บนวงรีเหล่านี้นะคะมันจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้อง เกี่ยวข้องกับจุดโฟกัสนี้นะคะ แบบไหนเอาเรามาดูกันต่อ ความสัมพันธ์ของเขาก็คือว่านะระยะทางตรงตรงส่วนนี้กับระยะทางส่วนนี้ต้องรวมกันได้เท่ากับมีความยาวเท่ากับ สอง เอ นั่นเองนะความยาวเท่ากับ สอง เอ นะคะเพราะนั้นตอนนี้เราจะไปหาระยะทางระหว่างจุด P ใดๆไปยังโฟกัสนะคะ อ่าเป็นระยะทางที่หนึ่งนะคะแล้วก็จุด P ใดๆไปยังโฟกัสอีกอันหนึ่งเป็นระยะทางที่สองจับสองอันนี้มารวมกันแล้วมันจะต้องมีค่าเท่ากับ สอง เอ นะคะในที่นี้ก็คือถ้าครูเขียนในรูปของ การพิสูจน์ก็ตอนนี้เป็นจับ P ไปหา เอฟ หนึ่ง โฟกัสหนึ่ง บวกกับระยะ P ระยะจุด P ไปหาโฟกัสสอง แล้วจะต้องมีค่าเท่ากับ สอง เอ แบบนี้ ค่าเท่ากับ สอง เอ ทีนี้มาดูกันก่อนว่า หาระยะทางระหว่างจุดไปยังจุดเนี่ยเราเรียนมาแล้วใช่ไหมมันก็คือไม่มี x เท่าไม่มี y เท่าใช้สูตร square root เลย square root กับ x หนึ่งลบ x สองเอา x หนึ่งก็คือ x ลบ x สองก็คือลบ c กูเปลี่ยนเป็นบวก c ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ y y หนึ่งลบ y y สองก็คือ y ลบกับศูนย์ทั้งหมดกำลังสอง อันนี้ค่าอันนี้คือตรงนี้นะคะค่านี้ อันเดียวกัน อ้าวต่อไปบวกต่อด้วย ตัวนี้ p ไปยัง f p ไปยัง เอฟ สอง นะค่า p ไปยัง เอฟ สอง นะจุดนี้มายังจุดนี้ระยะห่างกันเท่าไหร่ใช้สูตร square root ต่อนะคะนั่นแปลว่าจับ x หนึ่งไปลบกับ x สอง x หนึ่งก็คือ x ลบสองก็คือ c ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ y หนึ่งลบ y สองนะคะ y ลบสอง y สองคือศูนย์ทั้งหมดกำลังสองบวกกันแล้วจะต้องมีค่าเท่ากับ สอง เอ นะคะตรงนี้ เอาล่ะเดี๋ยวครูจะมาเขียนสมการนะคะตรงนี้เราก็จะไม่ใช้ละเราเขียนความสัมพันธ์ของสองส่วนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาคำนวณกันดีกว่าว่าเป็นยังไงต่อไปก็คือตรงนี้เขียนให้เรียบร้อยนะคะก็คือ x บวก c ทั้งหมดกำลังสองบวก y กำลังสองบวกต่อด้วยอันนี้รวมกันแล้วได้ y กำลังสองนะคะอันนี้ ก็จะเป็น x ลบ c ทั้งหมดกำลังสองบวก y กำลังสองเหมือนกันแล้วจะมีค่าเท่ากับ สอง เอ แบบนี้ อ่าเสร็จแล้วเราจะกำจัดรากที่สองออกได้อย่างไรนะคะถ้านักเรียนยกกำลังสองทั้งสองข้างในตอนนี้เลยเนี่ยมันก็จะลำบากกับการคำนวณในเรื่องของว่าฝั่งนี้มันจะมีรากที่สอง สองอันเพราะนั้นจะต้องทำให้ข้างใดข้างหนึ่งเป็นรากที่สองอันเดียวก่อนก็พอเพราะนั้นจะย้ายอันไหนไปดีนะคะ เอาละเราจะย้าย <coughs> รากอันไหนก็ได้นะคะระหว่างอันนี้กับอันนี้ย้ายไปก่อนครูย้ายอันนี้ไปก็จะเป็นลบ รากที่สอง ของ x ลบ c กำลังสองบวกกับ y กำลังสอง ค่ะย้ายไปลบข้างนี้เราก็จะเหลือตัวนี้นะคะก็ย้ายเข้ามาก็จะเป็น x บวก c ทั้งหมดกำลังสองบวก y กำลังสอง พอได้แบบนี้เสร็จนะคะเราก็จะสามารถยกกำลังสองทั้งสองข้างได้แล้วนะคะเพราะนั้นครูขอลอกเหมือนเดิมก่อนนะคะ x บวก c อันนี้ครูจะทำในรูปของแบบละเอียดนะคะค่อนข้างละเอียดนะคะลบ อ่าอันนี้ก็เป็น x ลบ c กำลังสองบวก y กำลังสองแล้วครูก็จะทำการยกกำลังสองทั้งสองข้างแบบนี้ นะคะยกกำลังสองทั้งสองข้างพอยกเสร็จแล้วรากก็จะหายไปใช่ไหมคะฝั่งนี้รากก็จะหายไปเพราะนั้นมันก็จะเหลือ x บวก c ทั้งหมดกำลังสอง บวกกับ y กำลังสองจะเท่ากับข้างนี้นักเรียนต้องมองให้ออกว่ามันคือกำลังสองสมบูรณ์นั่นคือหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังกำลังสองนะคะแบบนี้ดังนั้นตัวนี้กระจายออกมาเลยนะคะกระจายกำลังออกมาเป็นหน้ากำลังสองหน้าตัวนี้กำลังสองลบสองคูณหน้า คูณหลังหลังก็มาเป็น square root เลยเราก็ยกเข้ามาทั้งชุดเป็น square root ก็เป็น x ลบ c กำลังสองบวก y กำลังสอง นะหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังส่วนนี้ต้องบวกหลังกำลังสองใช่ไหมคะ หลังในที่นี้ก็ติด square root เลยก็ยกมาทั้งอันเลยนะคะก็จะเป็น x ลบ c กำลังสองบวก y กำลังสองอันนี้ยกกำลังสองเป็นหลังกำลังสอง อ่ะดูต่อค่ะ ดูต่อฝั่งนี้ก็คือตัวนี้ครูก็จะกระจายออกเป็นในรูปของกำลังสองสมบูรณ์แต่ดูเล็กหน่อยไม่เหมือนกับเมื่อกี้อันนี้ใหญ่มากเพราะนั้นทำใหม่ก็คือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังคูณกันเป็น xc ครูเขียนใหม่ว่าเป็น cx นะ cx ให้เรียกเรียงกำเรียงตัวแปรจาก a ไป z ก็จะเป็น cx บวกหลังกำลังสองคือ c กำลังสองแล้วก็บวก y กำลังสองต่อนะคะ ตัวนี้ก็เอาลงมาเหมือนเดิม เสร็จแล้วข้างนี้ อ่า อันนี้ สอง เอ กำลังสองมันคือ สี่ เอ กำลังสองใช่ไหมคะ ลบสองคูณสองเป็นสี่ สี่ เอ แล้วติดรากไว้ อันนี้ยังบวกยังคูณไม่ได้ x ลบ c กำลังสองบวกกับ y กำลังสอง อ่า บวกต่อด้วยอันนี้กำลังสองรากหายไหม หายก็จะกลายเป็น x ลบ c บวกกำลังสองบวก y กำลังสอง ค่ะรากหายไปแล้ว ยกกำลังเรียบร้อย อ่ะดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ยังทำอะไรไม่ได้ อ่ะตัวนี้กระจายได้นะคะ เอาล่ะ อันนี้เราก็จะลอกเหมือนเดิมไปก่อน x กำลังสองบวกสอง ซี เอ็กซ์ บวก c กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ สี่ เอ กำลังสอง ลบ สี่ เอ รากที่สองของ x ลบ c กำลังสองบวก y กำลังสองบวกกับ อันนี้กำลังสองสมบูรณ์กระจายเลยหน้ากำลังสองลบค่ะลบ ลบสอง ซี เอ็กซ์ บวก c กำลังสองบวก y กำลังสอง นะคะ มาดูซิว่าจะมีอะไรจัดการกันได้บ้าง ก็จะเห็นว่า x กับ x อันนี้มีค่าเท่ากันจัดการกันได้ อ่า อันนี้ c กำลังสองกับ c กำลังสองจัดการกันได้ y ก็จัดการกันได้ เอาละ เราก็จะเห็นว่ามันจะเหลือตัวนี้ละ นะคะ เหลือเท่านี้ อ่า ค่านี้มีค่าติดอะไรอยู่ ค่าที่ square root ติดลบอยู่ เพราะนั้นเราให้เขาไปอยู่ของเขาคนเดียว เพื่อเดี๋ยวเราจะได้ยกกำลังสองแล้วเอา square root ออกไปนะคะ เพราะนั้นย้ายเขามาไว้ฝั่งนี้เลยนะ ก็จะกลายเป็น สี่ เอ นะ รากที่สองของ x ลบ c กำลังสองบวก y กำลังสองแล้วเท่ากับ ข้างนี้จะเหลืออะไรบ้าง เหลือ สี่ เอ กำลังสองนะ เหลือตัวนี้กับตัวนี้นะ อันนี้บวกย้ายมาทำอะไร ย้ายมามาลบฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นลบ สอง สอง สี่ อ่ะไม่ใช่ ต้องกลายเป็นเท่าไหร่ ลบ สี่ สี่ เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ บวกสองย้ายมาเป็นลบสองก็จะเจอลบสองกลายเป็นลบสี่ สี่ เอ็กซ์ เอาละ เลขน้อยลงแล้ว แต่ จะเห็นว่ามันมีอะไรเข้ามาเนี่ย สี่ อันนี้ก็มีสี่ สี่หมดเลย เพราะนั้นเรานำสี่มาหารตลอดได้ไหม สี่หารตลอด อ่า สี่หารตลอด พอหารตลอดแล้วมันจะเกิดการทำไมกันไป ตัดกันไป เพราะนั้นตัดกันแล้วข้างนี้เราจะเหลือ a แล้วก็รากที่สองของ x ลบ c กำลังสองบวก y กำลังสอง ข้างนี้ก็จะเป็น เป็น a กำลังสองลบ ซี เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการกำจัดรากที่สองออกไปอีกนะ เราจะกำจัดอีกเนี่ยครูก็ลอกเหมือนเดิมก่อน อันนี้ทำแบบละเอียดนะคะ เท่ากับ a กำลังสองลบ cx นะแล้วครูก็จะทำการยกกำลังสองทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ ยกกำลังสองทั้งสองข้างแล้วจะได้อะไร เพราะนั้น a กำลังสองก็จะเป็น a ยกกำลังสองก็ได้ a กำลังสอง นะคะรากตัวนี้จะหายไปก็จะเป็น ใส่วงเล็บให้ดูดีขึ้นก็จะเป็น x ลบ c กำลังสองบวก y กำลังสองนะเท่ากับอันนี้ก็ดูเป็นหน้า ลบกับหลังนะคะหน้ากำลังสองเอาละหน้า ยกกำลังสองลบสองคูณหน้า คูณหลัง แล้วก็บวกหลังกำลังสอง แบบนี้ อ่ากำลังสองสองหน้าหลังอ่าเสร็จแล้วก็ a กำลังสองนะคะฝั่งนี้เราก็กระจายออกได้เป็นหน้าหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองแล้วก็บวกไว้ y กำลังสองต่อ นะคะ ข้างนี้จัดการให้เรียบร้อย a กำลังสองยกกำลังสองก็เป็น a กำลังสี่ลบกับ สอง a กำลังสอง cx เขียนต่อเนื่องไปเลยนะคะเปิดวงเล็บต่อเนื่องได้เลยแล้วก็บวกด้วย c กำลังสอง x กำลังสอง พอได้อย่างนี้ทำยังไงต่อจับ a ทำไมเข้าไปได้ a กระจายเข้าไปก็จะเป็น a กำลังสอง x กำลังสองลบ สอง a กำลังสอง cx บวกด้วย a กำลังสอง c กำลังสองบวกด้วย a กำลังสอง y กำลังสอง แล้วเท่ากับ ข้างนี้ทำอะไรไม่ได้ก็ลอกเหมือนเดิมนะคะ สอง a กำลังสอง cx บวก c กำลังสอง x กำลังสองนะคะทำเสร็จแล้วมาดูกันซิว่าตัวไหนจัดการกันได้รู้สึกจะมีอยู่ตัวเดียวนะอันนี้เท่ากันเลยใช่ไหมคะก็จะเป็นลบ สอง a กำลังสอง cx เหมือนกันเพราะนั้นจัดการหักล้างกันไปพอหักล้างกันเสร็จแล้วเราจะได้ข้างนี้เหลือที่เหลืออยู่ก็คือ a กำลังสอง x กำลังสอง บวก a กำลังสอง c กำลังสองบวก a กำลังสอง y กำลังสองแล้วเท่ากับ a กำลังสี่บวก c กำลังสอง x กำลังสอง พออยู่ในรูปแบบนี้นะคะ การเขียนสมการเนี่ย เขาจะมักจับ x ไว้กับ x ตัวเลขไว้กับตัวเลขถ้านักเรียนมองดีๆนักเรียนจะเห็นตรงนี้มันก็คือค่า x อันนี้คือค่า y นี่คือตัวแปรเพราะนั้นไอ้ที่ไม่มีตัวแปรไม่มี x ไม่มี y อันนี้เขาถือว่าเป็นตัวเลขเพราะนั้นตัวเลขให้จัดไปไว้ด้วยกันตัวแปรให้จัดมาไว้ด้วยกันนะคะเดี๋ยวเรียงใหม่นะจัดใหม่หรือการย้ายข้างให้มาอยู่ด้วยกันเอาละทีนี้เราจะได้ว่า a กำลังสอง x กำลังสองย้ายตัวนี้มาก็จะกลายเป็นลบ c กำลังสอง x กำลังสองแล้วก็บวกด้วยตัวแปร y บวกด้วย a กำลังสอง y กำลังสองเท่ากับนะข้างนี้เรายังไม่ย้าย a กำลังสี่ไปย้ายตัวนี้มาหา a กำลังสี่นะคะก็จะได้ว่าลบ a กำลังสอง c กำลังสองแบบนี้ อ่าพอได้เสร็จนะคะเราก็ลองมาดูซิว่าจะสามารถทำอะไรได้บ้าง นะข้างนี้เราสามารถดึง a กำลังสองออกมาได้เห็นไหมคะของอันนี้มี a กำลังสองเป็นตัวร่วมก็ดึง a กำลังสองก็จะเห็นว่าเป็น a กำลังสองลบ c กำลังสองนะคะดึงออกมาแล้วก็จะได้แบบนี้ข้างนี้ถ้ามองดีๆมันมีอะไรเป็นตัวร่วมมี x ใช่ไหมเพราะนั้นเราดึง x ออกมา x กำลังสองแล้วก็จะเป็นที่เหลืออยู่มันเหลืออะไรเหลือ a กำลังสองลบกับ c กำลังสองดูดีมากเลยเห็นไหมเนี่ยหน้าตาจะเหมือนกัน อ่า นี่ก็ y กำลังสอง แล้วทำอะไรกันได้ อ่ะเพื่อให้เป็นสมการวงรีนะคะเพราะนั้นเราก็จะจับทั้งหมดนี้ย้ายมาหารตลอดนะหารสองตัวนี้นะคะหารก็จะได้ว่า x กำลังสองคูณกับ a กำลังสองลบ c กำลังสองส่วนด้วย a อ่า ส่วนด้วย a กำลังสองวงเล็บ a กำลังสองลบ c กำลังสองนะคะนี่ย้ายมาหารนะคะหารตัวนี้แล้วต้องหารตัวนี้ด้วย a กำลังสอง y กำลังสองส่วนด้วย อ่า a กำลังสอง วงเล็บ a กำลังสองลบ c กำลังสอง แล้วข้างนี้ก็จะเหลือหนึ่งพอย้ายมาหารนะคะมันคูณกับหนึ่งอยู่พอย้ายมาหารแล้วหนึ่งก็จะปรากฏตัวขึ้นมาเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นย้ายมาเพื่ออะไรเพื่อกำจัดอะไรบางอย่างออกไปนะคะแบบนี้แล้วก็ตัวนี้ก็ถูกกำจัดออกไปค่าที่ได้มันก็จะเป็น x กำลังสองส่วน a กำลังสองบวกด้วย y กำลังสองส่วนด้วย a กำลังสองลบ c กำลังสองแล้วมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะคะ เอาละทีนี้พอได้แบบนี้เสร็จ เราจะจบแค่นี้เลยก็ได้แต่เพื่อนะคะจากสิ่งที่เรารู้มาแล้วนะคะว่า b กำลังสองมันจะเท่ากับ a กำลังสองลบ c กำลังสองนะคะตัวนี้ก็คือเท่ากับตัวนี้เราสามารถเขียน b กำลังสองแทนได้ไหมแทนได้นะคะเพราะนั้นเขียนใหม่ให้มันรูปมันลดลงอ่าลดรูปลงก็จะเป็น x กำลังสองส่วน a กำลังสองบวกด้วย y กำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองแล้วเท่ากับหนึ่งนั่นเองเพราะนั้นเราจะได้ว่าสมการนี้เป็นสมการวงกลมในกรณีที่ a ต้องไม่เป็นศูนย์และ b ก็ต้องไม่เป็นศูนย์นะคะ เราจะได้สมการวงกลมมาต้องกำกับไว้เพราะในรูปแบบนี้มันเป็นรูปแบบของ เศษส่วนนั่นเอง นะคะ เอาละเขียนให้มันเป็นสมการวงรีแบบนี้ ค่ะจะมีเป็นสมการวงรีที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ นั่นเองนะจุดศูนย์กลาง ศูนย์ ศูนย์ สมการจะหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วจะได้วงวงรีแนว นอน มีแกน x มีแกน x แกน x ใช่ไหม เป็น แกนเอก แกน y เป็นแกนโท นะคือเราได้มาจากรูปข้างบนนี้นะคะ รูปตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่เริ่มต้นนะกลับไปดูแนวนี้จะเป็นแนวนอนเห็นไหมมีแกน x เป็นแกนเอกนะคะหน้าตาเพราะนั้นสรุปแล้วนี่คือสมการวงรีที่เป็นในแนวนอนแล้วก็มีแกน x เป็นแกนเอกและมี แกน y เป็นแกนโทค่ะ นั้นก็ สรุปวันนี้เท่านี้ก่อนค่ะ